สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน Lexus RX สามห้าศูนย์ Generation ที่ สอง ไม่ใช่ Toyota Harrier นะครับ เป็นรถปี ศูนย์แปด นะครับ เป็น Gen สอง ตัว Harrier กับตัว Lexus นะครับ ในตัว Gen หนึ่ง กับ Gen สอง เนี่ย มันใช้ body เดียวกันนะครับ Gen แรก Lexus ยังไม่มี มา Generation ที่ สอง ที่เป็น Toyota Harrier นะครับ ประมาณปี สองพันสี่ ถึงประมาณปี สองพันสิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ สิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ตัว Lexus ได้ทำตลาดนะครับ แยกออกมาจากตัว Toyota Harrier นะครับ แบรนด์ Lexus เป็นแบรนด์ High End ของ Toyota นะครับ เขาก็เลยได้ใช้ body ตัวนี้ที่เป็น body เดียวกับ Harrier นะครับ มาขายในแบรนด์ Lexus นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายเครื่องนะ เท่าที่ผมเจอจะเจอแค่ สามพัน กับ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพัน จะเป็นตัวขับ สี่ ส่วน สามพันห้าร้อย ตัวนี้พิเศษมากนะครับ เพราะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว มันเป็นตัวที่ใช้เครื่อง สอง เอ อาร์ เอฟ อี นะครับ คือเครื่องของตัว Camry สามจุดห้า นะครับ Lexus สามจุดห้า ในตัว Gen สาม มาใส่ในตัว Gen สอง นะครับ แล้วเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ สเปคภายในของถ้าเป็น Lexus นะ อุปกรณ์บางอย่างนะครับ จะไม่เหมือน Harrier นะครับ อย่างเช่นพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีแบรนด์เป็น Lexus เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวคอนโซลเนี่ย ก็จะเป็นคอนโซลสีเทาน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝั่งซ้ายข้างหน้านะครับ จะมีคล้ายๆกับถ้าเป็นของตัว Harrier นะ จะมีเหมือนที่ส่องมองตรงกันชนนะครับ แต่ถ้าเป็น Lexus จะไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ คือพวกมือจับต่างๆนะครับ ภายในของ Lexus อะ quality จะดีกว่า ดังนั้นต่อให้ body เดียวกันนะครับ ผมบอกเลยว่า detail ข้างในไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนเลยนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ ออกมือหนึ่งปี ศูนย์แปด ปลายปลายปี ศูนย์แปด ต้น ศูนย์เก้า แล้วนะครับ ตัวนี้ออกมือหนึ่งมา สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เกือบสี่ล้านแปดนะครับโอ้ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะ สิบ กว่าปีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ ซึ่งผมบอกว่าคุ้มค่ามากถ้าเทียบกับคุณภาพของ Lexus นะครับ อย่างที่สองคืออะไหล่ตอนนี้ไม่แพงนะนะครับ ใช้เทียบเท่าได้หมด แต่เจ้าของนะครับเข้าสู่ Lexus เกือบทุกระยะเลยนะครับ ตอนนี้ไม่สองแสนใครได้คันนี้ไปนะ ผมบอกว่าขับยาวๆดูแลนี่ดีมากนะครับ เพราะเอาจริงๆผมรู้สึกเลยว่ามันขับดีสุดๆ คุณภาพลายไม้ทุกอย่างเนี่ย เอาจริงนะคุณมาดูลายไม้ตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ พอเป็น Lexus อะผมว่ามันดีกว่าตัว Harrier เยอะ ลายไม้ดูผิวเผินเหมือนปกตินะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าเป็นของ Lexus ไม่เหมือนเลยนะครับ แล้วดูอุปกรณ์ detail บางอย่างนะครับ อย่างเช่นที่ปรับลงมาตรงนี้อย่างเงี้ย ก็ไม่เหมือนกันนะครับ คนละแบบกันเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ หรือใครสนใจคันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท โนเนม นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ขึ้นที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับ รับแลกรับเทิร์นรับขาย หรืออยากจะฝากขายนะครับ ให้เรามารีวิวขายก็แอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองขับ Lexus RX สามห้าศูนย์ นะ เหยียบปุ๊บนะครับ เครื่องตัวใหม่ คือต้องบอกก่อนนะครับ รถมันค่อนข้างหนักเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องตัวใหม่ตัวเนี้ย มันขับดีเหมือนกับตัว Lexus Gen สาม เลยนะครับ มันเป็นตัวขับสี่ ตัวห้าเกียร์นะครับ ไหลดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกดีกว่าตัว สองสี่ศูนย์ หรือตัวธรรมดานะครับ ก็คือช่วงล่างครับ ผมรู้สึกว่าคันนี้ช่วงล่างดีมากนะครับ ก็ในความเร็วสูงๆมันไหลได้เรื่อยๆจริงๆครับ ผมเลยเข้าใจแล้วว่าเอาจริงๆคือ พอเป็น Lexus นะ มันก็มันก็แพงด้วยคุณภาพนะครับ ด้วยสเปคหลายๆอย่างกว่าตัว Harrier อยู่แล้วนะครับ แต่พอมันเป็น สามห้าศูนย์ ในตัวสเปคแบบนี้นะ ขับโคตรดีเลย เข้าโค้งแบบดีมากนะครับ พอเป็นตัวขับสี่แล้ว Gen สองกับ Gen สาม นะ Gen สอง เล็กกว่านะครับ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ผมชอบ Gen สาม เนื่องจากว่าอาจจะตัวตัวรถใหญ่กว่า ผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ ผมเลยชอบขับตัว Gen สาม มากกว่า แต่ถ้าคุณกำลังหา Gen สอง นะครับ ที่ราคาไม่ค่อยตกนะ แล้วซ่อมง่ายนะครับ เนื่องจากว่า สอง เอ อาร์ เอฟ อี เครื่องบล็อกนี้เนี่ย มันเป็นบล็อกเดียวกับตัว Gen สาม แล้วนะครับ ตัว Toyota Camry สามจุดห้า เนี่ย ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่โคตรโคตรคุ้มเลย เครื่องตัวใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ
คันนี้เป็น Lexus นะครับ ที่ออกจากศูนย์ Lexus ไทยกดออปชั่นมาครบนะครับ มือหนึ่ง สี่ล้านแปดนะครับ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ หายากมาก ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ Harrier นะ ภายในต่างครับ อุปกรณ์ทุกอย่างต่างสุด และที่สำคัญมันเป็นเครื่อง Lexus RX สามห้าศูนย์ ตัว Generation ที่ สาม นะครับ ดังนั้นโห ขับต่างสุดนิ่มสุดนะครับ สีสวยมาก ตัวรถเป็นปี ศูนย์แปด นะครับ จริงๆ ภายนอกเนี่ย ดูส่วนใหญ่จะเหมือนกับตัว Harrier นะครับ part บาง part ใช้เหมือนกันนะ แต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคุณภาพต่างนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ จากโรงงานนะครับ กันชนคล้ายกัน สีคันนี้สวยมากนะ บอกเลยว่าสวยสุด ไม่มีชนหนักเลยนะครับ สีมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆ แต่บอกว่าคุณมาดูตัวจริงคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยคือนางฟ้าจริงๆนะครับ คุณดูพื้นข้างล่าง รถคันนี้เขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังเสียยังซื้อศูนย์ ศูนย์นี่หมื่นหกนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง ซึ่งของ Toyota เนี่ยไม่กี่พัน หลักร้อยก็มีนะครับ คุณดูสีเนี่ย ถ้าอยากให้ดูเม็ดสีนะครับ เม็ดสีขึ้นสวยงามมากเลย ตัวโลโก้นะครับ จะเป็นกระจัง Lexus นะครับ ไม่ใช่กระจังที่พี่ๆหลายคนซื้อไปเปลี่ยนนะ อันนี้คือ Lexus เลย จุดจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมสังเกตง่ายๆ ถ้าเป็น Harrier นะ จะมีกระจกมองตรงนี้นะครับ ที่ไว้มองไว้มองฝั่งนี้นะ แต่ตัว Lexus จะไม่มีนะครับ แล้วก็อย่างที่สองกระจกทุกบานเป็น Lexus หมด คุณเห็นไหม ซึ่งต้องบอกว่า คิว ซี ดีกว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้กดนะครับ กระจกหลังคาแก้วมา ซึ่งปกติที่ผมเจอส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้มันคือตัวออปชันท็อปสุดของ สามห้าศูนย์ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง จี อาร์ เอฟ อี นะครับ สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ขับ สี่ นะครับ ผมบอกอย่างนี้ คือรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เข้าสู่ Lexus อุปกรณ์ทุกอย่างเขาซื้อ Lexus หมดนะครับ เนี่ย ถ้าคุณเคยใช้ Lexus นะ สติกเกอร์มีครบนะครับ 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 รถสีเดิมหมด อาจจะมีทำสีมาบ้าง แต่โห คุณดูสิบกว่าปีนะ แล้วคุณดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ เนี่ย ถ้าคุณดูเสียงนิ่งมากนะครับ คานเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย เนี่ยอุปกรณ์ข้างหน้า ของแท้หมดนะครับ โห หาสภาพแบบนี้ยาก คุณดูคิ้วยางตรงนี้อยู่หมด สุดอ่ะ ผมบอกเลย สี่ล้านกว่าตอนนี้นะครับ เหลือแค่ไม่กี่แสนเอง ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด จากโรงงานนะ ทุกอย่างจากโรงงานหมดเลยนะครับ ตัวโช้คตัวนี้เขาเปลี่ยนโช้ค ตัวนี้น่าจะเป็นคายาบ้านะครับ กระบอกน้ำเงินโหคุณเอาจริงช่วงล่างดีมากนะ สภาพคันนี้ดีสุดๆเลยนะครับ สีโดยรวมอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย ผมว่าสวยงามมาก รถดูแลดีนะครับ คิ้วยางทั้งหมด ถือว่าสวยสุดเลย กระจกทุกอย่างนะครับ เป็นกระจก Lexus นะครับ เนี่ยผมให้ดูนะ ตัวกระจกเป็นกระจก Lexus นะครับ ไม่ใช่ Harrier นะ คือทุกอย่างเนี่ย สีดีมาก สวยสุดๆเลยนะครับ อุปกรณ์โดยรวมสวยมาก ตัวนี้ก็จริงๆก็จะคล้ายๆกับตัว Harrier นะ จะเห็นเลยครับว่า อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ โลโก้นี้หายากมากสำหรับ Gen สอง นะครับ คุณดูไฟใหม่มาก คันนี้เนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย คุณคิดดู เซ็นเซอร์ถอยหลังเขาเบิกของแท้ หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นหกมีบิลอยู่ เนี่ยข้างล่าง ยางใหม่หมดนะครับ สวยเลย เอาจริง ผมไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้ เปิดฝาท้ายนะครับ ใช้รีโมทได้ต้องกดปลดล็อกก่อนนะ คุณดูข้างในนะครับ จากประสบการณ์ผมนะ เนี่ยถ้าเป็น Lexus นะครับ อุปกรณ์พวกนี้จริงๆ ผิวพลาสติกเนี่ย เอาจริง พูดตรงๆว่าต่างครับ Harrier กับ Lexus ต่างเลย อุปกรณ์ข้างในนะครับ ข้างล่างนะครับ กำมะหยี่ทุกอย่างยังสะอาดอยู่เลยนะครับ ผมว่าต่างนะกำมะหยี่ ดีกว่าเยอะเลยครับ ถ้าเป็น Lexus อ่ะ อุปกรณ์ คิว ซี ทุกอย่างผมรู้สึกว่า Lexus ดีกว่านะ เนี่ยพวกผิวสัมผัสพวกนี้นะครับ ผมว่ามันดีกว่า โอ้โห จริงๆตัวนี้สามารถเอนเบาะพับลงมาได้แบบนี้นะครับ เนี่ยเขาเอนเบาะลง นะครับ แล้วก็พับเป็น สี่สิบ หกสิบ ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวกันกลิ่นนะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวกันกลิ่นนะครับ ปิดตรงนี้ออกมาได้ นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป โหสวยมาก คันนี้ สวยสุดๆนะบอกเลยนะครับ ปิดไฟฟ้าด้วย หายากสุดๆนะ ครับ กุญแจนะ ใช้งานได้นะครับ เปิดสองที คันนี้นะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย อุปกรณ์ Lexus ทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ Lexus ดีกว่า Toyota ทั่วไปเลยคือเบาะ ผมพูดทุกคลิปนะครับ ถ้าเป็นเบาะ Lexus เนี่ย มันจะทนทานกว่าและนุ่มกว่า อุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นเบาะตัวเต็มนะครับ เลแบตทุกอย่างจะเป็น Lexus หมดนะครับ แผงประตูอ่ะหนึ่งอย่างเนี่ย หนังตรงเนี้ยที่บุนะครับ นิ่มกว่า ต้องบอกเลยพวกนี้นิ่มกว่านะครับ ทุกอย่างสวยมากเลยสภาพคันนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะ ตัวนี้มี Easy Entry นะครับ สตาร์ทก่อน กวาดขึ้นมาเนี่ย ไมล์สองแสนสี่นะครับ สองแสนกับสี่พันนะ ไมล์สองแสนนี่คือสภาพดีมากแล้วนะ คอนโซลไม่แตกเลยนะครับ ออปชั่นภายในของ Lexus กับ Harrier เนี่ยต่างกันนะ นะครับ อย่างภายในอย่างเงี้ยโลโก้ตัวนี้จะเป็น Lexus นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็น Lexus จะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับผมยังไม่เคยเจอ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวเรือนไมล์นะครับ โอเค อุปกรณ์นี้ก็มีครบนะครับ นี่พับกระจกพับได้หมดนะ ยังพับได้นะครับ นะแต่บอกพวกพวกบวกพวกนี้ผมว่ามันต่างนะ สีพวกนี้ต่างหมดนะครับ คอนโซลคุณภาพถ้าเอาเอาผมจับนะ ผมว่าดีกว่า ไม่เหนียวแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างจะดีกว่า แอร์นะครับเหมือนกันเลยตัวนี้จะมีจอ Toyota นะครับเป็นจอ Lexus มาจากโรงงานเลยนะครับ มีอุปกรณ์ทุกอย่างจอยังใช้งานได้หมดวิทยุ บลูทูธ เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ปรับทั้งหมดได้ โหมดต่างๆจากวิทยุได้หมดนะครับ ลดมาสี่ล้านกว่าบาทนะคุณคิดดูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะรู้สึกว่าเซ็นเซอร์กัน ถ้าสมมุติคุณล็อกแล้วมีอะไรเข้ามาเหมือนรถเซ็นเซอร์การขโมยมันจะร้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ ถ้านับใน Lexus นี่ไม่ค่อยมีนะครับก็คือซันรูฟตัวนี้จะเป็นซันรูฟยาวทั้งหมดเลย แล้วทุกอย่างเป็น Lexus นะกระจกก็เป็น Lexus นะครับ คุณดูกำมะหยี่พวกนี้ผมว่ามันผมว่ามันต่างนะ ใครไม่รู้ใครดูไม่รู้นะครับแต่ผมว่ามันต่างหมดเลยเนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย ไฟพวกนี้ เปิดปิดได้ด้วยนะครับ ล้ำไหม ผมจำไม่ได้ตัว Harrier จะไม่มีแบบนี้นะครับไฟ นะครับ เปิดทั้งหมด คือ หรูสุดๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ info ต่างๆ เอาจริงๆก็ถือว่ากินน้ำมันระดับหนึ่งนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับกับการขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้จะเป็นที่ฉีดน้ำที่ที่ฉีดน้ำฝนไฟหน้านะครับจะเป็นออปชั่นที่อยู่ใน Lexus นะเพราะ Harrier ไม่ค่อยเห็นนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติห้าสปีดนะครับบวกลบตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับเนี่ยบวกลบเป็นสปอร์ตตรงนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ห้าสปีดแล้วนะครับมันเป็นเกียร์ตัวใหม่ นะครับเหมือนกับตัว Lexus ตัวใหม่ๆแล้วนะครับ คือถือว่าลื่นมากอุปกรณ์ตรงนี้นะครับใช้งานได้หมดนะครับ จริงๆนี้มันจะมีตัวยกนะครับเนี่ยยกขึ้นยกลงข้างหน้าได้นะครับ ที่ชาร์จแบต ข้างล่างนะครับ ผมว่าเบาะโดยรวมถือว่าดีมากนะสวยเลยนะครับ ซันรูฟก็สวยนะครับอันนี้เป็นเล่ม book service นะครับที่อยู่ในรถนะเนี่ยเล่ม book ของ Lexus นะครับ Lexus ประเทศไทย book ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่คู่มือรับประกันมีนะครับ นี่ผมอยากให้คุณดูนี้คุณดูนะครับรถคันนี้นะครับออกเมื่อเดือนสองห้าห้าหนึ่งนะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์นะนี่อุปกรณ์พิเศษนะคุณดูราคา สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าออกมาตอนนั้นแพงมากสิบห้าปีนะครับคุณคิดดูว่ารถสุเข้าสู่ Lexus ทุกระยะนะครับ คุณคิดดูเซ็นเซอร์ถอยหลังนะยังเบิก Lexus นะครับ หมื่นหกพัน นะเขาเข้าศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับรถสภาพแบบนี้ถือว่าหายากมากๆแล้วนะมาดูที่นั่งข้างหลังนะครับ เบาะหลังนะผมชอบหนังนะหนังมันนุ่มมากเลยครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอก Lexus นะมันนั่งสบายมากนะครับเนี่ยมันปรับขึ้นลงได้นะครับ นี่ปรับลงได้ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับคุณปรับได้หลายระดับเลยแล้วคุณก็สามารถปรับตรงนี้ขึ้นลงออกมาได้นะครับเนี่ยดึงขึ้นดึงลงได้แต่คันนี้คือสภาพดีมากนะครับ คุณดู คุณดูพรมล่างนะครับพรมล่าง ยังอยู่เลยครับสองอัน เจ้าของเก่าดูแลดีสุดๆนะครับ พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้นวมพวกนี้ คือเนี่ยยังตึงอยู่เลยนะครับ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ การเวลาทำอะไรคันนี้ไม่ได้นะครับ คนถ้าดูแลดีๆเนี่ย ประวัติ service ดีๆอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะเครื่องตัวนี้นะ ดีสุดๆเลยครับ ผมบอกเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุ้มสุดๆครับ
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดของตัว Lexus RX สามห้าศูนย์ Generation ที่ สอง นะครับ มือ หนึ่ง สี่ล้านเจ็ดนะครับ ตอนนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าขับโคตรดี ภายในดีมาก รถมือเดียวนะครับ ไมล์สองแสนนะครับ ใช้ได้อีกนานๆเลย เห็นโลโก้ Lexus นะครับ โดยเฉพาะ สามห้าศูนย์ นะ เขารู้กันนะครับว่ามันแพงมาก นะครับ ออปชั่นครบเนี่ยหลังอย่างหลังคาเนี่ย Panoramic Sunroof นะครับ จากโรงงานมาพร้อมหมดเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ผมบอกเลยว่าเพิ่มงบอีกหน่อย คุณจัดแบบนี้เลย แล้วคุณจะรู้ว่ารถที่ขับดีนะครับ แล้วก็คุณภาพดีเป็นยังไงนะครับ